เอาก็เรื่องจ่าสิบตำรวจประทินเนี่ย ผมก็คิดว่าจะยังไงก็ตามแต่เนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่ พลเอกประยุทธ์ จะต้องทบทวนเนี่ย นะครับ
ครับ
ทบทวนว่าความหมาย ที่ท่านจะมุ่งให้เกิดความปรองดอง หรือความสมานฉันท์เนี่ยนะครับ เป็นความปรองดองและความสมานฉันท์ที่จะเกิดขึ้นในหมู่ประชาชนคนไทย ทั้งประเทศ แต่ท่านอย่าไปฝันลมๆแล้งๆ ไปปรองดอง กับเครือข่ายระบบทักษิณ เพราะเครือข่ายระบบทักษิณไปไกลเกินจะคิดแล้วครับ
ครับ
ย้ำไปไกลเกินจะคิดแล้ว เครือข่ายนี้มุ่งหมายในการล้มสถาบันพระมหากษัตริย์ ระหว่างที่ท่าน ชัดเจนว่าท่านพยายามดำเนินการปราบปรามผู้กระทำความผิดตามมาตรา 112 แต่ถ้าท่านไปทบทวนว่าผู้ที่กระทำความผิดตามมาตรา 112 ทั้งหลายเนี่ยนะครับมันไม่ได้เกิดขึ้นจากการกระทำความผิดในฐานะบุคคล แต่มันเกิดขึ้นจากการกระทำความผิดในลักษณะความเป็นเครือข่าย
อืม
มุ่งร้ายต่อสถาบัน อย่างเป็นกระบวนการในมุ่งที่จะโค่นล้มนี่ชัดเจนข้อที่หนึ่ง
ครับ
เครือข่ายก็พูดเองชัดเจนอยากเป็นสาธารณรัฐอยากเป็นสมาพันธรัฐ ไปประกาศโครมโครมว่าจะลุกฮือขึ้นสู้เวลาโน้นเวลานี้ ไอ้นี่เป็นเรื่องที่ ชัดเจน ผมย้ำว่าชัดเจนนะครับไม่ได้ไปประกาศเฉยๆว่าเราดำเนินการตามกฎหมายที่ผู้กระทำความผิดกฎหมายนั่นถูกต้องแต่เครือข่ายระบบนี้เนี่ยนะฮะ มันเป็นเหมือนที่ผมเรียน กรณีของจ่าสิบตำรวจประทินเนี่ยยิ่งชัดเจนที่เรารายงานข่าวไปเนี่ยนะครับ วันที่คนไทยทั้งประเทศหรือคนไทยที่อยู่ทั่วโลกเนี่ยมีจุดมุ่งหมายมีจุดอันเดียวกันที่จะส่งใจ ถวายความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รวมใจกันเป็นหนึ่ง ทำไมถึงคนไทยคิดและทำแบบนี้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณสองอยาก ให้เกิดส่วนของพลังแห่งใจเนี่ยนะครับเพื่อส่ง ให้พระองค์ท่านมี กำลังพระราชฤทัย มีสุขภาพพลานามัย ที่แข็งแรงขึ้น แล้วมันมาคิดทำแบบนี้เนี่ย คือมันโอ้โหแย่จะไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับ
ครับผม
คือจะถ่ายทอดมาเป็นคำด่าก็ดูจะรุนแรงแต่มันแย่จริงๆ
อือฮึ
เพราะนั้นเนี่ยนะครับ ไอ้สิ่งที่ผมคิดว่า รัฐจะต้องระวังก็คือ หรือคสช.ระวังหรือพลเอกประยุทธ์จะต้องสรุปที คือขบวนการนี้เขาเดินกันเป็นขบวนการเพราะผมก็ย้ำขบวนการนี้ประกอบไปด้วยอะไรประกอบด้วยนายใหญ่อยู่ต่างประเทศสองประกอบด้วยโครงข่ายจัดตั้งใต้ดินที่โยงใยถักทอกันเป็น cell site สามก็คือระบบสื่อ ซึ่งตอนนี้ใช้กันโครมโครมโครมและเวลาผลิตนะฮะข่าวสารขึ้นมาทางเดียวเนี่ยก็เพื่อที่จะใช้สื่อออกไปทางเดียวในเครือข่ายข่าวซึ่งเขาสื่อสารกับคนเป็นล้านล้านคนอยู่เพราะฉะนั้นถ้าท่านพูดเรื่องปรองดองปรองดองสามัคคีไปเลยครับแต่ปล่อยให้สื่อโหมประโคม และก็ปลุกเร้าแบบนี้นะครับ ก็ เหนื่อยต่อไปท่านเลิกไปแล้วเนี่ยครับท่านกลับบ้านไปนอนแล้วท่านปล่อยเลือกตั้งท่านคิดว่ามีประชาธิปไตยแล้วเนี่ยขบวนการนี้ไม่เลิกหรอกครับ ลาแล้วครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบพระคุณมากครับคุณสนธิญาณ